สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการ Pet Lover by jerhigh วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับวาซาบิคนสวยอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันที่อากาศร้อนสุดๆไปเลย นั่งเล่นนอนเล่นอยู่บ้าน แสงแดดก็ยังแผดเผาเข้ามาถึงในบ้านเลยนะคะเนี่ย อากาศร้อนแบบนี้ไม่รู้ว่าวันนี้พี่ลูกโป่งจะพาไปคลายร้อนที่ไหนหรือเปล่านะ เรามาตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เฮ้อร้อนมากๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยวันนี้นะคะ อากาศมันร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมบ้านลูกผมมันร้อนขนาดนี้นะคะ โอ้ย ลูกบอกว่าเราไปหากิจกรรมข้างนอกทำกันดีกว่าค่ะมันร้อนเหลือเกินค่ะทนไม่ไหวแล้วอยู่ในบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย
อากาศร้อนสักขนาดนี้ พี่ลูกโป่งทำไมถึงพามาคลายร้อน โดยการพามาเดินพื้นปูนร้อนๆคะเนี่ย วาซาบิว่าเราเข้าบ้านไปคิดแผนคลายร้อนกันใหม่จะดีกว่าไหมคะเนี่ยพี่ลูกโป่งมันร้อนมากๆเลยนะคะเนี่ย
Strike a pose.
วาซาบิคิดวิธีคลายร้อนได้แล้วล่ะค่ะ นี่นี่ถ้าจะคลายร้อนเราต้องไปที่นี่กันค่ะพี่ลูกโป่งไปกันเถอะนะ
Strike a pose.
วาซาบิอยากไปมากๆ
โอ้ยเก่งจริงๆเลยลูกอยากไปเที่ยวทะเลใช่ไหมก็ดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมงั้นเราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านะลูกนะไปคลายร้อนกันที่ทะเลแต่งตัวอะไรดีนะ อ่ะไปเด็กๆไปมาลูกมา ค่ะ ตอนนี้นะคะลูกโป่งก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วค่ะ โรงแรม The Legend Chalet Beach นะคะ ก็ที่นี่นะคะเขามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเขาสามารถให้น้องหมาของคุณคุณนะคะ มาพักที่นี่ได้นะคะ แล้วโรงแรมนี่ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เข้าไปเช็คอินกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พาน้องหมามาเที่ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวลูกโป่งขออนุญาตติดต่อที่พักหน่อยค่ะแล้วก็มีห้องพักสำหรับน้องหมานี่คือเท่าไหร่เหรอคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ตัวเดียวก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้ามาสองน้องหมาก็เจ็ดร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
บาท
ต้องถามก่อนค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมาก
เดี๋ยวจะลงทะเบียนก่อนนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาไป เช็คอินที่โรงแรมเพชรรีสอร์ทเลยนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ งั้นเราไปดูดีกว่าค่ะว่าโรงแรมเพชรรีสอร์ทเนี่ยเป็นยังไงนะคะ หรูหราหรูหราแค่ไหนค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เช็คอินค่ะค่ะถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหมคะเพชรรีสอร์ทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พามาสี่สาวค่ะวันนี้
แล้วก็ลงทะเบียนกันนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราต้องขอตรวจสุขภาพน้องหมาด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ต้องตรวจสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ว่าเขาเข้ามาเนี่ยมีเห็บมีหมัดอะไรหรือเปล่า หรือแข้งขาเป็นยังไง
อ๋อ
เราก็ขอดูหน่อยให้มานะช่วยเช็คดูเลยนะคะจ้ะเดี๋ยวเชิญทางนู้นแล้วค่ะ
ว่าสะอาดไหม ค่ะ ไปเลยไป
ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เออนี่เวลาที่เราพาน้องหมามาแบบนี้ค่ะ เราต้องมีการเตรียมตัวอะไรไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลย เพียงแต่ว่าเอาตัวน้องหมามา
ค่ะ
แล้วก็นิดหน่อยก็คือเอาอาหารมาให้น้องหมาเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ อ๋ออาหารมา คือน้องหมาแต่ละไซส์นี่เขาห้องแตกต่างกันไหมคะ
ห้องจะเหมือนกันหมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดตัวใหญ่หน่อย
อ๋อ
น้องก็อยู่ตัวเดียวนะคะถ้าอย่างเล็กๆ
อ๋อค่ะ
อย่างขนาดนี้ก็สามารถจะอยู่ได้สองสองตัวหรือสี่ตัวค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องคู่สมรสค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ สามารถจะนอนได้สองตัวใช่ค่ะ
เรือนหอ อ่าสุดพลัง
ห้องนี้นะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลูกโป่งขอเลือกห้องแล้วกันนะคะ ว่าให้น้องพักห้องไหนดี
ได้ค่ะได้ได้เลย
เอ๊ะ ไม่ค่ะ เราเป็นเลี้ยงลูกแบบ spoil ค่ะ เราต้องตามใจเด็กๆ เลือกดีกว่าลูกมา ไปเลือกเลยว่าเอาห้องไหนอ่ะลงลงลง เลือกได้แล้วใช่ไหมลูกมาเลือกแล้วก็ลงมาลูก ชอบห้องนี้เหรอลูก โอ้สงสัยเราจะใช่แล้วล่ะค่ะ คงจะเลือกห้องนี้แล้วค่ะ หลังจากเดินไปขึ้นลงขึ้นลงจนเวียนหัวไปหมดนะคะ ก็ได้ห้องน้องหมาแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องลูกโป่งบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะสวยสู้ได้หรือเปล่านะคะอ่ะลูกงั้นอยู่ที่นี่กันก่อนนะ เดี๋ยวมิมิมา
เดินทางมาเหนื่อยๆ วาซาบิขอตัวไปพักก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม ที่พักที่นี่ก็แสนจะสบายสบายค่ะ
เอ่อรบกวนฝากอาหารไว้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะสี่สาวตอนเช้าตามเวลาปกติอะค่ะแล้วก็อันนี้ก็อาจวางๆไว้ก็ได้ค่ะฉีกๆไว้เผื่อเขาแบบอยากทาน
I get such a thrill when you look in my eyes. My heart skips a beat, girl, I feel so alive.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในส่วนของที่พักของลูกโป่งแล้วค่ะเป็นยังไงคะเขียวขจีสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็บ้านพักของลูกโป่งค่ะหลังนั้นค่ะภายในก็จะสลัวสลัวอย่างนี้นะคะโอ้โหมาทะเลทั้งทีใช่ไหมคะเดี๋ยวลูกโป่งเนี่ยก็จะขอตัวนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะแล้วก็ไปรับเด็กๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชายหาดนะคะกับบิกินี่สวยๆค่ะ
มาทะเลกันทั้งที มันก็ต้องใส่บิกินี่เดินริมหาดแบบนี้แหละ มันถึงจะครบสูตรสาวสวยอย่างเราๆ ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
I get such a thrill when you look in my eyes.
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะบิกินี่เซ็ตสุดสวยสุดเซ็กซี่ของลูกโป่งนะคะต้องมีวงเล็บนิดนึงว่าของเด็กๆน้องหมาของลูกโป่งเองนะคะสุดฤทธิ์ใช่ไหมคะบรรยากาศดูสิคะมันช่างแบบว่าเย็นสบายทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยนี่เราถึงทะเลแล้วจริงๆนะคะแดดก็ไม่ร้อนเกินไปด้วยค่ะก็แบบ <sighs> มันใช่มากๆค่ะไปลูกๆไปไปเดินเล่นกันดีกว่าวางมาเร็ว เร็ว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 
ถึงตอนที่น้องวาซาบิรอคอยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ได้เล่นน้ำสักที ไปก่อนแล้วนะคะ
เก่งจังเลย เก่งจังค่ะตอนนี้นะคะลูกผมก็คิดว่านะคะเด็กๆก็ได้เล่นทะเลกันไปพอสมควรแล้วนะคะก็คิดว่าสภาพก็ดูจะเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียและเสียขวัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปอาบน้ำให้รู้สึกสดชื่นกันหน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยยังอีกยาวไกลค่ะ
Is heartaches, it's everywhere that you go. Just look around. You tried everything you can to escape the pain of life that you
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเด็กๆก็หอมใช่ไหมคะแต่ว่านอกจากอาบน้ำแล้วเนี่ยเราต้องแปรงฟันด้วยนะคะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องแปรงฟันน้องหมามีความจำเป็นต้องแปรงฟันด้วยหรออะไรอย่างนี้นะคะเราไปดูคุณหมอกันดีกว่าค่ะว่าคุณหมอบอกว่าทำไมต้องแปรงฟันค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็คือสุนัขเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการดูแลทำความสะอาดช่องปาก ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ดูแลทำความสะอาดช่องปากในสุนัขเลยอะค่ะ เขาก็คือจะเกิดคราบปลั๊กคราบหินปูน แล้วก็เกิดทำให้เป็นโรคปริทันตามมาเนี่ยค่ะ ก็คือตัวเหงือกเนี่ยจะร่นลงไป แล้วก็เห็นคอฟัน แล้วก็รากฟันโผล่ออกมาค่ะ ตัวฟันก็จะโยก อันนี้คือลักษณะของการเกิดโรคปริทันนะคะ ก็คือเป็นระยะท้ายสุด อาการก็คืออาจจะมีอาการซึมเบื่ออาหารนะคะ ทานอาหารไม่ค่อยได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเวลาเปิดช่องปากมาเนี่ยก็คือจะมีกลิ่นปากนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นเลือดเห็นหนองออกมาจากตำแหน่งที่มีการติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคปริทันแล้วอะค่ะ ก็อุปกรณ์ในการแปรงฟันนะคะ ก็คือแนะนำว่าควรใช้เป็นแปรงฟัน แล้วก็ยาสีฟันสำหรับสุนัขนะคะ เพราะว่ายาสีฟันสำหรับเด็กหรือว่าสำหรับคนเนี่ยก็คืออาจจะไม่เหมาะสม เพราะว่าจะมีส่วนประกอบของฟลูออไรด์ซึ่งเวลาสุนัขกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือจะมีพิษนะคะ แล้วก็ระคายเคืองทางเดินอาหาร ก็วิธีการแปรงฟันนะคะ ก็คืออาจจะต้องทำเป็นขั้นตอน step แรกเนี่ยก็คืออาจจะใช้เป็นยาสีฟัน ป้ายใส่มือ แล้วก็ให้เขาดมกลิ่น แล้วก็ป้ายที่ปากทำอย่างนี้จนกระทั่งเขาคุ้นเคย ส่วน step ที่สองก็คือใช้เป็นแปรงถูบริเวณฟันด้านนอกอะค่ะ ครั้งแรกอาจจะถูได้แค่หนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็เอาออก จนกระทั่งเราใช้แปรงถูเนี่ยในระยะเวลาที่ยาวขึ้นนะคะ ก็คือค่อยใช้แปรงร่วมกับยาสีฟัน แล้วก็ค่อยๆถูอะค่ะ เวลาเราแปรงฟันสุนัขเนี่ยเราจะแปรงได้เฉพาะด้านนอกนะคะ ก็คือค่อยๆถูเป็นวงกลม ส่วนด้านในเนี่ยอย่างที่บอกว่าการที่จะใช้แปรงฟันถูด้านในฟันของสุนัขเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างยากอะค่ะ เราก็คือควรใช้เป็นยาสีฟันที่มีส่วนประกอบของเอนไซม์ ตัวเอนไซม์ในในยาสีฟันเนี่ยค่ะ ก็คือจะช่วยย่อยสลายพวกผลผลิตของแบคทีเรีย แล้วก็คราบปลั๊กออกไปอะค่ะ ไม่ให้เกาะเป็นคราบหินปูนตามมา